สวัสดีครับพี่น้อง ปุ้ย แน่นอนขนาดว่า กรมอุตุเพิ่นแจ้งเตือนพายุเข้า พายุขึ้น เข้าภาคอีสาน ประมาณวันที่ 7 เนาะ วันที่ 7 ประมาณตี 2 ตี 3 แน่นอนขนาดครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ นาใดเกี่ยว กำลังเก็บเกี่ยวข้าวอยู่กะเนาะ แต่จักสิไปตากไสล่ะ ข้าวกะถืกฝนกะล่มราบคาบครับผม นี่ รถไส้กรอกข้อยกะ คือสิได้จอดบ่มื้อนี้ หรือจั่งใดครับผม โอ้ อากาศหนาวพร้อมครับผม อากาศหนาวพร้อม ข้อยสิจอดหรือข้อยสิออกไปสู้ แต่ว่าข้อยลงทุนไปแล้ว แค่ว่ายัดหมูออกไปแล้ว มื้อวานนี่บ่มีฮอดเค้าฝน บ่มีฮอดว่าสิมีพายุ ก็เลย แต่ว่าเขาแจ้งเตือนเลยล่ะพี่น้อง ก็บ่แม่นความผิดของเจ้าของนั่นล่ะ ที่ประมาท บ่ได้โทษไผครับผม แต่ว่าเจ้าของสิออกไปหรือสิออก ซ่อมเบิ่งจักคราวก่อน ตอนนี้มันก็ตี 5 กว่าครับผม สิ 6 โมงนี่ล่ะ ว่าแม่นหมดนั่นแล้วเนาะ ก็ยังมีพายุลูกสุดท้ายบ้างครับผม ลูกสุดท้าย ปลายฝนต้นหนาว ข้าวก็พอเกี่ยวเลยเด้พี่น้อง เว้าตรงๆ นี่ ข้าวนี่ก็พอเกี่ยวแล้ว ครับผม พายุอ่อนกำลังลง แต่ก็เฝ้าระวังครับผม น้ำท่วมเฉียบพลันเนาะ อ่อนกำลัง ดีนะมันอ่อนกำลังลงมาไทยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นคือจั่งฟิลิปปินส์ บ่ไหวครับผม ช่วงบ่าย 2 โอ้ย ช่วงตี 2 ตี 3 ครับผม ตาหน่อยตื่นมาเข้าห้องน้ำตี 2 ได้ยินปอแปะปอแปะมาแล้ว เอาละเด้อวะ เอาละเด้อ เอาละเด้อ มาลุ้นกันจะได้ไปหรือเปล่า ว้าว
เพราะว่าสายๆ แฮงจะตกแฮงกัน
ฮะ
สายๆ แฮงจะตกแฮงกัน
สายๆ แฮงตกแฮง เอ้า คือได้ใส่แว่นตาแล้วบัดนี้ แม่ตัดแว่นให้แล้วบัดนี้ เอ้า กล้องคือบ่หุ่งวะ คือได้ตัดแว่นแล้วบัดนี้ คือได้ตัดแว่นแล้วบัดนี้ ฮะ คือใส่คือเสร็จแล้ววะ ได้ไปโรงเรียนอยู่บ่ ฮะ ถ้าตกแฮงก็บ่ได้ไปแล้ว พู้นน่ะวันจันทร์นั่นน่ะยังไป
ตกแฮงไปส่งบ่ได้
ไปส่งบ่ได้
ขี่รถใหญ่
โอ้ ขี่รถใหญ่ไปบ่ได้
ได้
ไปเบิ่งติล่ะอากาศ เดี๋ยวไปเปียกฝนเปียกหยังอีก พ่อก็ยังสิได้ไปบ่ได้ไปนี่พ่อ โอ้ย พ่ออยากไปขายของพู้นน่ะ น้องเอ้ย เอาจั่งใดดีวะ โอ้ สิใส่แว่นแต่น้อยแต่ละบัดนี้ โอ้ย ฮะ ใส่นอน <laughs> ตื่นขึ้นก็เอามาใส่นี่แหม มื้อวานใส่หมดมื้อครับผม เออ แว่นหนาเตอะเลย เป็นสาวแว่นแล้วบัดนี้ เป็นสาวแว่นแล้ว วันนานา บ้านนี้พายุเข้านะคะ <laughs> เบิ่ง เดี๋ยวเปิดประตูให้มึง เปิดให้ดูหน่อยดิ โอ้ เปิดแฮงแท้ ป๊าด ไส้กรอกเต็มตู้เย็นอยู่บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ อีแม่ ก็สิไปจั่งใดเนาะ
บ่คิดว่ามันสินี่ บ่คิดว่าแต่มันเย็น ตกบ่ายๆ พู้น
บ่ เขาก็บอกแล้ว เด้ๆ ปิดประตูเลยลูก
ปิดประตูเข้ามา
ลุกครับ อันนี้บ่แม่นแว่นสายตาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิว่าหัดให้ลูกใส่
แว่นกรองแสง
แว่นกรองแสงแหม กรองแสงเวลาเบิ่งทีวี เบิ่งโทรศัพท์อีหยังเนี่ย ก็เลยแม่เพิ่นซื้อป้องกันให้ บางเทื่อลูกเฮาเล่นโทรศัพท์จั่งซี้เนาะ
อันนี้ของแม่
หัดให้เพิ่นใส่แว่นไว้
อยากดู แต่น้อยอะ
ไปให้ค่ะ ไป
แม่เพิ่นเลยก็เลยซื้อ บางที เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอก เด็กน้อยมันซุมื้อมันก็เบิ่งโทรศัพท์แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าเฮาก็ให้เบิ่งเป็นเวลา เบิ่งโทรศัพท์เล่นเกมจั่งซี้แหม เฮาก็ให้เบิ่งเป็นเวลา มันก็มีข้อตกลงกัน แต่ว่าในเมื่อเฮา ในเมื่อเพิ่นอยาก ก็โทรศัพท์มันก็มีทั้งดีมีทั้งร้ายนั่นล่ะเนาะ มีทั้งเบิ่งให้ได้ประโยชน์ ให้ได้ความรู้ มันก็ได้ แต่ว่าเฮาย้านถนอมสายตา เฮาก็ซื้อแว่นให้ลูกเฮา เฮาบ่ได้ให้เบิ่งหลายเด้พี่น้อง บ่ได้ให้เบิ่งแบบจริงจังแบบนอนสต็อป แบบหมดมื้อหมดเว็น
เด้ เด้ ปิดพัดลมหน่อย
ก็คือให้เบิ่งเป็นเวลาครับผม ตกลงกัน ขอดูอย่างนี้ 30 นาทีแล้วนี่ ครึ่งชั่วโมงนะ เพิ่นก็พอฮอดเวลาเพิ่นก็ เฮาไปขอคืน เพิ่นก็ให้คืน นะ เดี๋ยวจั่งใด
ขายอยู่บ้าน
ขายอยู่บ้านผู้ใดซื้อ โพสต์ขายบ่ แล่นส่งบ่ ว่ามันหลาย ขายได้จะทุนคืน
ขายได้แต่
บ่ ข้อยว่าถ้าข้อยอยากออกไปนี่ คนก็สิอันนั้นล่ะ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเขาผู้ใดกางฮ่มมาซื้อแม่นบ่ล่ะ แต่ว่าถ้ารถผ่านไปผ่านมาแหม อาศัยรถเอาแหม
ได้แต่ทุนก็ยังดี
บ่เจ็บหนักแหม ได้ลงทุนไปแล้วเนาะ ได้ครึ่งหนึ่ง ได้ทุนยังดีแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ส่วนกำไรนั่นมันก็ยังบ่นั่น อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนว่าฝนสิชะลอลงบ่ หรือมัน แต่ว่าแนวโน้มเมื่อกี้จะเบิ่งข่าวว่าจั่งใดก็
ว่าอันช่วงสายๆ สิหนัก
ไป